สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลง มาจอบเบิ่งเฮือน เบิ่งเด็กๆ เขาอยู่จั่งใด คิดฮอดแบ้ ย่านฝนฮำ ย่านซุเพิ่นบ่เอาแบ้เข้าคอก จอบเบิ่งฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ เด้ ผูกอยู่นี่แหละ แม่ลูกเพิ่น บรรยากาศยามแลงเฮือนแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนครึ้มครึ้ม นางน้ำตาล กินใบบักนาวบ่ ฮะ ผูกใกล้ต้นบักนาว กินใบบักนาว กินโลด บ่หมดดอก <laughs> ให้เพิ่นกิน ใบบักนาวก็หนาหนาดกๆ ค่ำมาก็งัวเข้าคอกเข้าแลง ไล่งัวไล่ควาย บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านแม่หมอนก็แบบนี้แหละ เฮือนก็บ้านนอก บ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกก็ส่ำนี้เฮาก็พออยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นบ่มีกว่าเฮาก็แฮงกว่าเฮาอีก เฮาน่ะได้ส่ำนี้น่ะ ถือว่าบุญละ เหื่อแฮงน้ำพักน้ำแรงตัวเองหาเนาะ น้ำพักน้ำแรงตัวเองหาได้ส่ำนี้ แฮงผู้หญิงหา แม่หมอนเฮ็ดบ้านหลังนี้ ลูกยังน้อยๆ เลี้ยงนางอ้นนางมน ลูกยังน้อยๆ อีหลีแหละ ลูกหกคนเนาะ เลี้ยง หาเงินเฮ็ดบ้านหลังนี้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเต็มๆ แม่หมอนได้เฮือนหลังนี้ ได้ดินตอนนี้ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ อดีตเนาะพี่น้อง พอดีปีหนึ่งมาซื้อดีซื้อที่นี่กะแพงนั่นแหละ ตะกี้เนาะ เงินตะกี้ถืกกะว่าแพง คันคือเงินเดี๋ยวนี้มันก็ถืกเนาะ แม่หมอนซื้อ 90,000 กีบเด้อพี่น้อง 90,000 กีบ 90,000 กีบ ซื้อดินตอนนี้ ตะกี้มีต้นขามเต็มหมด อยู่ในนี้มีต้นขาม กกขามเต็มหมดแล้ว อยู่นี่มีแต่ป่าหญ้าคัด ป่าหญ้าคัดเต็ม หญ้าคัดที่เพิ่นเขาเจ้ามัดเฮ็ดพลอยกวาดหน้าบ้านหั้นนะ ก็จ้างอันพ่อนางจ้อย แม่นางจ้อยและลก เฮ็ดฮั้ว ตะกี้ฮั้วนี่เสาไม้แดง เสาไม้ได้ตะกี้ฮั้วน่ะ เฮ็ดพุ้นแหละ ฮอดพุ้นแหละ ดินแม่หมอน ฮอดเฮือนนางตู่พุ้นแหละ พุ้นฮอดเฮือนหลังผู้ภาคนอกพุ้นก็แม่นดินแม่หมอน ดินน่ะ ดินแม่ติ๋มน่ะ ดินตัวนั้นแม่หมอนก็ขาย ขาย 2,000 บาท ให้เดือนละ 1,000 ดินตัวนอกเฮือนนางตู่น่ะ ส่ำได้ดินละล้าแหละ ดินตัวให้นางตู่นี่ 120,000 ไปแต่ดินเพิ่นแยกเอง 120,000 เป็นเงินบาทเด้อ 120,000 บาทเด้อ ขายให้นางตู่นี่ เพิ่นแยกใบตาดินเอง ที่เป็น 220,000 แม่หมอนขายดินอยู่บ้าน แม่หมอนขายสามสี่ตอนเลย แม่หมอนมีดินได้ ขายออกเบิด ยังเหลือตอนเดียวอยู่นี่แหละ นี่ เฮือนนี่แหละ มาปันเนาะ เพิ่นบ่มีอยู่ก็ขอแบ่งปัน ก็จะได้พี่ได้น้องก็เลยปันให้แบ่งให้นะ คนเฮาอีตนกัน จะได้พี่ได้น้องอยู่ใกล้กันทัดกัน เจ็บค่ำ เจ็บเป็นค่ำกลางคืนก็พอได้เอิ้นใส่กัน เฮือนใกล้กันนะ แม่หมอนคิดไว้นั่น ก็ฮักแพงกันเนาะ ซื้อดินนี่ ซื้อดินคนในบ้านนี่แหละ ลูกลาวป่วย ลูกลาวป่วยแล้วมาจาวขายให้เนาะ ช่วงนั้นแม่หมอนเฮ็ดงานอยู่สวรรค์เนาะ เฮ็ดงานอยู่สวรรค์สลากพาโชค ช่วงนั้นนะ เดือนหนึ่ง 150,000 กีบ พี่น้อง เงินเดือนแม่หมอนนะ 150,000 กีบ ก็จักสิ เงินบาทตอนนั้นหั่น 100 น่ะ 14,000 กีบ 100 บาท 100 บาท 14,000 กีบ ช่วงนั้น แต่แม่หมอนอยู่สวรรค์นะ อันนี้เล่าสภาพอดีตสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปที่มา ที่ได้เฮือนหลังนี้ ก็ไปเฮ็ดงานอยู่สลากพาโชคนั่นแหละ มาได้ดินเก็บเงินโฮม มาซื้อที่ 90,000 กีบ แล้วก็เอาเทื่อละ 5,000 กีบ 10,000 กีบ แล้วก็บ่ได้เอาบาทเดียวเด้ ซื้อดินนี่นะ ก็จังได้นี่นะ แล้วก็ให้ข่อยเท่าใดก็เอา สมอนเอ้ย แล้วว่า ลูกข่อยบ่สบาย พาลูกไปหาหมอ ตอนนั้นเงิน 5,000 กีบ 10,000 กีบก็คือหลายเลยเนาะพี่น้อง ใบละกีบ ใส่เงินธนาคาร เปลี่ยนเงินธนาคารใบละกีบเนาะ ตะกี้ก็ว่าหลายแล้วตอนนั้น ก็เลยมาสั่งไม้เฮ็ดเฮือนหลังนี้ เลื่อยไม้เฮือนหลังนี้นั่น เม็ดละ 100 กีบ เฮ็ดเฮือนหลังนี้นะ มาแต่ไสกี่น้อย สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี สบายดี
อันนี้ลูกแม่เฒ่าไสเด้อพี่น้อง ลูกแม่เฒ่าไสเฮือนใกล้แม่หมอนนี่แหละ เพิ่นเสียแล้ว แม่ไสเพิ่นเสียแล้ว จ้างเขาเลื่อยไม้นี่กะ เม็ดหนึ่ง 100 กีบตะกี้ ผู้เลื่อยอยู่ห้วย ภาคห้วยเตาถ่าน บ่อนแม่หมอนลงไปหาหน่อไม้นำกับนางหลานั่นแหละ ห้วยตัวนั่นแหละ ตะกี้มีไม้ไปไฮ่ไปนาเขาเนาะ หัวไฮ่ไปนาเขาเจ้าเลื่อยขาย แล้วก็จ้างคนแก่สุกใส่ล้อมา ล้อสุกตะกี้นะ สุกข้ามห้วยนะ เที่ยวละ 1,000 กีบ <laughs> แม่หมอนจ้างนะ เที่ยวละ 1,000 กีบ ไม้เฮือนหลังนี่นะ แก่มาเฮือนนี่แหละ แก่เป็นตับเป็นตับขึ้นมาซอยอยู่เฮือน มาเฮ็ดซอยแล้วเรียบร้อยก็มาจ้าง จ้างพ่อใหญ่โพ อันนี้พ่อใหญ่พลอยในบ้านนี่แหละ แล้วเป็นช่างเฮ็ดเฮือน จ้างเฮ็ดเฮือนหลังนี่ 150,000 กีบพี่น้อง ก็ว่าแพงได้ฮะ เฮ็ดเฮือนนี่นะ ก็แพงหลายเติบแหละ แม่หมอนเฮ็ดเจาะประตูออกปองเบื้องทางนั้นหั่น ทางเทิงเฮือนน่ะ คิดว่าสิเกาะเฮือนครัวออกไปเบื้องนั้นแผนการ เพราะว่าไม้เฮือนขอเฮือนครัวพอเบิด สังกะสอกสังกะสีซื้อพอเบิด เสาเสวพอเบิด เครื่องเฮือนแม่หมอนน่ะ สุดท้ายมาเป็นหยังบ่ได้เฮือนครัว คือพ่อเฒ่าเบิ้นมาลักขายพี่น้อง มาลักขาย ตอนนั้นเลิกกันเนาะ บ่แม่นว่าตายจากกันเด้อ ช่วงนั้นน่ะเลิกกัน ปะกันหย่าฮ้างกัน เพิ่นไปเอาเมียใหม่ พ่อเฒ่าเบิ้นน่ะ ไปเอาเมียใหม่ ไปฆ่างัวฆ่าควาย แล้วก็ติดผู้แสผู้สาว แล้วก็ไปเอาเมียใหม่ แล้วก็จั่งได้เลิกกับแม่หมอน แม่หมอนก็ไปนำมาเฮ็ดใบหย่าฮ้างปะกัน แม่หมอนไปเฮ็ดงานสวรรค์ เพิ่นมาลักขายไม้เฮือนครัว สังกะสอกสังกะสีขายเบิด ขายเงินไป ก็แม่หมอนบ่ได้เฮือนครัว ก็แม่หมอนจั่งได้เฮือนแบบนี้นะ ก็บ่มีเฮือนครัว บ่ได้เกาะออกไปนะ สิเฮ็ดซานแบบออกไปนะ เฮือนครัวออกไปแล้วซานออกไปทางนอกว่าซั่นหั้นนะ คือเฮือนบ้านนอกเฮาหั้นนะ หัวคันไดขึ้นเบื้องทางนั้น ทางเฮือนครัว คิดว่าแนวนั้นนะ เล่าต่อเนาะพี่น้อง กี้นี่เฒ่าเบิ้นขี่รถเข้ามา ก็เลยหยุดไป แล้วก็เรื่องมันก็เป็นแนวนั้นเนาะ เพิ่นไปเอาเมียใหม่ก็ขายเฮือนของแม่หมอนนั่นแหละไป ขายเครื่องเฮือนนั่น ขายเฮือนของเฮือนครัวที่ไม้แม่หมอนบ่ทันได้เตาะออกก่อออกนั่นแหละ เรื่องมันที่ว่าได้เฮือนแบบนี้เนาะ ก็เลยก็หายากกันหลายเติบแหละ ตอนเพิ่นมาขายหั้นนะก็ได้ แม่หมอนก็นำเมือฮอดบ้านพุ้นแหละ เมือเว้าใส่เพิ่นเนาะ มาเว้าใส่เพิ่น มันมาขายไม้เฮือนแม่หมอนนะ ก็คิดยากกันหลายเติบพุ้นแหละ แล้วก็สร้างเพิ่นซะ ให้เพิ่นเอาไปซะ แล้วก็บ่อยากยาวสาวเกินยืด แล้วก็แล้วไปเงินส่ำนั้น สังกะสีตอนนั้น 2,500 กีบเด้อพี่น้อง สังกะสีมุงเฮือนนี่ 2,500 กีบ แต่กี้นะ เงินหว่างหั้นเนาะ คันหาเงินบ่เก่งอีหลีนี่ก็บ่ได้เฮือนคือว่านั่นแหละ ต้องเก่ง หาเงินเก่งเก็บออมอีหลีแหละ แม่หมอนน่ะคนบ่หลิ้นบ่กิน คนแบบหนักแน่น สู้ซนเลี้ยงลูก ก่อนอื่นหมด กูเป็นแม่ฮ้าง กูต้องหาเงิน ให้มีเฮือนให้ลูกอยู่ แต่กี้อยู่เฮือนน้อยอยู่ทางพุ้น ทางหลัง เพิ่นว่าดินทางดินเปิ้นขายทางหลัง อยู่นี่อีกดินตอนหนึ่ง มีเฮือนน้อยสองห้อง แม่หมอนขายดินตัวนั้น จะมาซื้อดินตัวนี้ ก็มาได้เฮือนให้ลูกอยู่นี่แหละ อยู่มา นี่แหละ ก็ไปงาน เฮ็ดงานก็สองสามมื้อ ซื้อของกินมาฝากลูก ลูกก็ฝากนำคนไทบ้านนี่แหละ ฝากนำนางแอนี่แหละนะ นางแอ พ่อนางจ้อยนี่แหละ แต่กี้นะก็ได้ เอาลูกเอาหลานน่ะ อยู่ดินตอนที่ว่าแม่หมอนขาย ที่ว่านางมนต์กินข้าวมา <laughs> ค่ำมาแล้วนางสองผัวเมียเพิ่นอัดตู้ใส่กระแจเมี้ยนตันเข้าไว้อะนะ หิวน้ำกิน กินน้ำเข้ามาในทั้งเฮือน ผู้อ้ายเนี่ยก็จักไอ้เฮ็ดปวดเหี่ยวปวดหยังก็ลง โดดลงทางหน้าต่างเลย ตะกี้มันเฮือนน้อยเฮือนต่ำโดดลงได้เนาะ ผู้อ้ายใหญ่ถ้าเพิ่นนะ ผู้น้องมันยังน้อยอยู่ มาแล้วก็ฮ้ายแล้ว แม่หมอนกับลูกสอนสู่ฟัง ฮ้ายนางแอ จ้างเพิ่นเดือนหนึ่ง 10,000 กีบ <laughs> กินอยู่นำแม่หมอนหมดนะ <laughs> เงินตะกี้แต่จะคือว่าได้ สู้ๆ ก็ซน โอ้ย แม่หมอนเนี่ยดิ้นรนเด้อพี่น้องเด้อ ดิ้นรนนี่แหละสู้ชีวิตอีหลีแหละ ตะกี้นะ เฮ็ดทุกอย่าง ผ่าฟืนขาย เผาถ่านขาย สุกไปแต่พี้แหละ ไปหาตลาดมันจักหลักจ้ะวะ ฮอดตลาดเช้า โอ้ ตลาดแลงพุ้น ตะกี้มันมีตลาดแลง ไปส่งให้พรพวกเขาเจ้า ขายเฝอ ขายเตี๋ยว ขายข้าวเปียก ขายหยังตามตลาดนะ ตะกี้ถ่านนะกระสอบปานได กระสอบ 100 กิโลพุ้นได สุกไปเทื่อละห้าสอบ สุกไปนะแม่หมอนสุกนะ โอ้ย เมื่อยอิดเมื่อยจ้อยจ้อย ช่วงนั้นแม่หมอนป่วยจ้อยก็สู้แล้ว จ้อยดำจ้อยดำมานี่แหละ บืนหาเงินเลี้ยงลูกเนาะ ลำบาก เพื่อสิฮอดเฮือน แดดแดดฮ้อนๆ สุกล้อ เข้าไปนอนอยู่ในเงาอันป่าสักทางมาบ้านนี่แหละ เซาเมื่อยอยู่หั่น ได้ปลาทูโลหนึ่ง ได้ข้าว 5 กิโล บักพริก แป้งนัว ผักหญ้ามันนั่นแหละมาสู่ลูกกิน <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนเล่าอดีตตะกี้สู่ฟังเด้อ <laughs> เล่าอดีตความทุกข์ความยาก เฮ็ดเฮือนหลังนี้ มาอยู่บ้านนี้ พอสิได้มาอยู่บ้านนี้ก็มานำพ่อ พ่อเพิ่นออกทหาร กินบำนาญ พ่อเพิ่นมาซื้อที่อยู่นี่ สีตะก่อนพุ้น ทางพุ้นแหละ ทางนั้นพุ้น ทางพุ้น ที่เบื้องทางพุ้น พ่อเพิ่นซื้อ บ่ได้เปลี่ยนเอาข้าวเปลือกสองกระสอบดินพ่อนะ แล้วก็แม่หมอนก็เลยมาซื้ออยู่นี่ อยากอยู่นำกันกับพ่อ แต่พ่อก็เสียอยู่บ้านนี่แหละ พ่อหั่นก็ป่วย แมงอันนั้นแมงเพิ่นว่า เพิ่นไปเปิดไพหญ้านะ เปิดไพหญ้าได้งูเห่า เพิ่นอยู่นำมันไพหญ้า ไพหญ้าเป่าตา เป่าตาพ่อ แล้วเลยเจ็บตา แล้วก็เลยตาบ่เห็นหุง ไปได้ 3 เดือนระยะลาวป่วย พ่อเลยตายพี่น้อง แม่หมอนถือพานางอ้น ตอนพ่อเสีย เดือนคองเลยแหละ พอดีเดือนสิคลอดเลยแหละ ถือพานางอ้นนี่แหละ ตอนพ่อเสียนะ กะเรื่องราวมันก็เป็นอันนี้เนาะพี่น้อง เล่าอดีตให้ฟังเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้ แม่หมอนเว้าเล่าสู่ฟังเนาะ อดีตให้ฟัง เอา คลิปนี้ก็คือเล่าอดีตว่าซั่นซะ ที่ไปที่มา อยู่แบบใดมาแบบใด เล่าสู่กันฟังเนาะ เรื่องเก่าๆ กะม่วนเนาะพี่น้อง โอเค ไปก่อนเด้อ ลาก่อน บาย